อย่างเช่น ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่าอาอิเก๋ท่านก็ช่วยเรียนปรึกษาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้ใช่ไหมครับที่ท่านเป็นเพื่อนกับอาอิเก๋ก็บอกว่าดวงผมเนี่ยแย่มาตั้งแต่จริงๆก่อนหน้าโควิดยังไม่แย่ขนาดนี้ที่ผมบอกผมแย่มาหลายปีแล้วเพราะโฆษณามันหายแต่ขั้นอาจารย์เช็คเล็งเล็งยานให้นะก็คือเช็คดวงชะตาให้ท่านก็บอกว่าแย่จริงๆสี่ปีที่ผ่านมามันก็จริงนะฮะแต่ก่อนหน้าที่ก่อนก่อนที่ที่จะแย่จริงๆบ้านผมเจอมาหลายดอกนะครับบ้านพังนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอโฆษณาก็ค่อยๆถอนถอนถอนแล้วก็มาเจอวิกฤต ในช่วงโควิดนี่หายหมดเลยเหลือออมสินที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพลิกตัวยังไงแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วท่านก็ยังบอกว่ายังยังติดอยู่นะเพราะราหูเล็งหรือว่าดาวเสาร์หรืออะไรต่างๆก็วิธีที่ประหยัดที่สุดของเราก็คือไปล้างห้องน้ำซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปล้างห้องน้ำแล้วก็พาคุณแม่ไปกราบขอพรท่านพ่อพระราหูที่วัดศรีสะทองด้วยแล้วก็ถือโอกาสขออนุญาตล้างห้องน้ำที่วัดศรีสะทองด้วยนะครับนะฮะก็คือเราก็เหมือนกับแล้วก็กลับมากรวดน้ำให้ท่านพ่อสนินะครับท่านดาวนพเคราะห์ดาวพระเสาร์นะครับแต่แล้วในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมครับผมก็พาคุณแม่ร่วมเดินทางมากราบขอพรท่านพ่อหลวงปู่โอภาสีนะครับที่วัด อาสมหลวงปู่โอภาสีนะครับที่พุทธบูชาใช่ไหมครับผมก็แต่วันนั้นผมก็ไม่ได้เติมน้ำมันก๊าซนะครับผมก็ขออนุญาตเติมเป็นน้ำมันตะเกียงนะครับก็ร่วมทำบุญที่ทางวัดนะครับน้ำมันพืชนะฮะที่ทางวัดนะฮะเราก็ร่วมทำบุญคนหนึ่งห้าสิบบาทนะครับแล้วก็กราบขอพรท่านพ่อปู่นะครับท่านพ่อท่านปู่นะครับ อ่าหลวงพ่อหลวงปู่นะครับโอภาสีนะฮะเราก็กราบขอพรแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะฮะเสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่วิหารกลางน้ำนะครับอ่าวิหารนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงวิหารจะมีศาลาที่อ่าด้านบนจะอ่ามีตั้งสรีระของหลวงปู่โอภาสีไว้นะครับแล้วผมก็กราบขอพรท่านตอนนี้ท่านไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้เดินขึ้นไปแล้วนะครับจะมีมีมีคล้ายๆกับเป็นรั้วสแตนเลสนะครับเราก็กราบขอพรหลวงปู่โอภาสีที่ด้านล่างนะฮะเสร็จแล้วผมก็ขออนุญาตอ่าเดินอ้อมที่ที่ที่ด้านใต้ศาลานะครับหลวงปู่โอภาสีสามรอบนะครับเพราะว่าเคล็ดลับตรงนี้นะครับอาเจกท่านหนึ่งที่ท่านดูแลที่ท่านช่วยงานที่ท่านช่วยอ่ามาเปลี่ยนน้ำชาช่วยทำความสะอาดที่ที่ที่วิหารของหลวงปู่โอภาสีนะฮะพอดีผมมีโอกาสได้ไปกราบขอพรพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงหลายปีก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ได้รู้จักอาเจกท่านนี้นะฮะท่านก็บอกว่าตอนนั้นท่านทำธุรกิจนะครับแล้วก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะฮะท่านก็มากราบขอพรท่านหลวงปู่โอภาสีนะครับแล้วหลังจากที่ธุรกิจท่านคลี่คลายนะฮะท่านก็มอบให้ลูกท่านทำท่านก็เลยอ่าทุก วันนะฮะช่วงเย็นๆท่านก็จะมาเปลี่ยนน้ำให้หลวงปู่โอภาสีนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดให้ท่านก็สอนนะครับบอกว่าให้เราเนี่ย ให้เดินเดินเดินลอดนะครับ อ่าที่วิหารนะครับเข้าไปที่ที่เจดีย์นะครับแล้วก็ใต้ใต้ใต้ที่นะฮะที่มี อ่าวิหารนะครับที่ที่เป็นข้างบนจะมีสรีระของหลวงปู่โอภาสีให้เราไปเดินลอด อ้อมสามรอบนะครับขอเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เลยขออนุญาตเดินเดินรอบสามรอบนะครับแล้วก็แต่ว่าวันนั้นพอดี ไม่ได้ไปซื้อน้ำมันอ่าก๊าซมาเติมนะครับก็เลยถือโอกาสเติมเป็นน้ำมัน อ่าเติมตะเกียงแทนนะครับแล้วก็กราบขอพรหลวงปู่โอภาสีเสร็จแล้วหลังหลังจากที่เดินทางกลับก็มากรวดน้ำให้กับท่านสุริยเทพนะครับท่านดาวพระเคราะห์อ่าดาวอาทิตย์นั่นนะครับ ก็ขอให้ ช่วย เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างกลับมามีแสงสว่างให้กับชีวิตผมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ระหว่างที่กราบขอพรหลวงปู่โอภาสีเสร็จผมก็เลยเพราะทางวัดนะฮะจะมีเส้นทางลัดผมผมเคยไปครั้งหนึ่งผมก็เห็นมีรถนะฮะเขาวิ่งผ่านในไปทะลุซอยอะไรเงี้ยผมก็เลยลองขับตามดูนะฮะมาออกแถววัดโพธิ์ทองได้ใช่ไหมครับผมก็เลยพาคุณแม่ด้วยนะครับอ่าเดินทางมากราบขอพรท่านพ่ออ่าราชาครุฑนะครับและท่านพ่อพญาครุฑที่วัดโพธิ์ทองนะครับผมก็ให้คุณแม่รอที่รถนะครับแต่แล้วผมก็มากราบขอพรมีการไลฟ์สดที่วัดหลวงปู่โอภาสีด้วยนะครับแล้วก็มากราบขอพรท่านพ่อพญาครุฑนะครับท่านราชาครุฑนะครับเสร็จแล้วผมก็อยากจะเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะแต่ผมก็ถามพี่ๆแถวที่ขายของแถวแถวบริเวณวัดโพธิ์ทองนะฮะว่ามีขายน้ำมันไหมท่านบอกต้องไปร้านสะดวกซื้อผมก็เลยเดินแล้วเห็นมีน้องๆอ่าน้องๆสุนัขนะครับอยู่บริเวณวัดด้วยนะฮะผมก็เลยเดินออกไปซื้อของน้ำมันนะครับที่ร้านสะดวกซื้อเสร็จนะครับพอเดินกลับมาผมก็มากราบขอพรหลวงปู่โอภาขอโทษนะครับกราบขอพรท่านพ่อปู่พญาครุฑนะครับท่านราชาครุฑเสร็จแล้วผมก็เติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วผมก็เดินมา พอดีภายในวัดโพธิ์ทองจะมีอ่าคล้ายๆกับ อ่ามีขอโทษนะมีโรงเรียนนะฮะโรงเรียนนะก็มีพี่พี่ๆน้องๆมาขายของกันนะฮะผมก็เลยขออนุญาตซื้อไส้กรอกนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาแบ่งให้น้องๆสุนัขทานในวัดนะครับเราก็ได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจด้วยนะครับแล้วก็ ขากลับบ้านก็เลยขออนุญาตนะฮะ เติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วเราก็มาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านอ่าสุริยะเทพนะครับท่าน ดาวพระเคราะห์ดาวดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ขออนุญาตอ่าแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับที่ท่านช่วยให้ความเมตตากรุณานะครับเราก็เป็นที่พึ่งทางใจนะครับเพราะตอนนี้บางทีเราก็ติดขัดในหลายๆด้านใช่ไหมครับเราก็ อาจจะต้องขอที่พึ่งทางใจด้วยใช่ไหมครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทุกอย่างเราเป็นไม่ใช่เป็นคนกำหนดนะครับบางทีอยู่ที่ฟ้ากำหนดด้วยอยู่ที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะฮะบางทีเราไม่เข้าตาก็ยังไม่ได้อยู่นะฮะแม้ว่าเราจะพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ แบบดวงยังไม่เปิดอะไรเงี้ยนะครับผมก็เชื่อในตรงนี้นะครับเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็เจอวิกฤตมาเยอะนะฮะแล้วก็เราก็ <laughs> ในอาทิตย์ที่แล้วก็โอ้จริงๆนะครับผมมีคนคุยกับผมหลายท่านเขาบอกสมัยก่อนเห็นผมชอบสะสมพระเครื่องท่านบอกว่าทำไมคุณเฮาเขาเคยถามผมเหมือนกันนะแล้วก็ตอนหลังก็มามาคุยกันไม่กี่ครั้งนะที่ผมมาโพสต์ว่าโอ้ผมไปซื้อของ ผมไปขายขอแบ่งปันพระเครื่องนะฮะบางทีเราซื้อมาเราก็ขายแบ่งปันขาดทุนนะฮะบางองค์ท่านก็ไม่รับกันนะฮะอะไรก็เดินหากันท่านก็บอกว่าสมัยก่อนเห็นคุณเฮาชอบสะสมพระเครื่องใช่ไหมครับถ้าตอนนั้นทำไมคุณเฮาไม่หันมาใช้เป็นแบบว่าสะสมทองคำผมก็บอกเออถ้าถึงตอนนี้นะฮะถ้าผมใช้เงินเท่ากันใช่ไหมผมซื้อเป็นทองคำนะตอนนู้นเนี่ยตอนนี้ช่วยผมได้เยอะเลยใช่ไหมครับแต่พอผมซื้อพระเนี่ยหนึ่งผมได้พระปลอมเข้าไปเกือบ หลายหลายแสนเลยนะฮะในวงเงินเนี่ยเยอะมากที่ผมได้พระปลอมพระไม่ได้มาตรฐานพระไม่สากลที่ผมขายคืนก็ไม่ได้ เซียนที่ผมไปเช่ามาก็ไม่รับซื้อคืนบางคนก็หักเปอร์เซ็นต์บางคนก็บางท่านก็ด่าถึงบุพการีก็มีอะไรเงี้ยฝากด่าหรืออะไรต่างๆซึ่งเราก็เจอมาแล้วแต่เราก็ต้องทำใจใช่ไหมครับแล้วก็บางอย่างที่เราเอ่อเคยเช่าหามาเราขายบางที เราก็ไปขายกับเซียนท่านอื่นๆก็บางทีเราก็รู้ราคาบางทีอย่างเช่น หนึ่งพัน บาทเราขายได้ห้าร้อยบาทก็มี หนึ่งพัน บาทเราขายได้สี่ร้อยบาทก็มีใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นที่เราต้องใช้เพราะว่าหนึ่งหนี้บัตรเครดิตก็ถึงหนี้ค่าผ่อนบ้านก็ถึงหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆเต็มไปหมดใช่ไหมครับบางทีเราก็ต้องแบ่งปันออกไปใช่ไหมครับซึ่งถามว่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวดนะฮะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเออถ้าเราขายทองง่ายกว่านะกับเราแบ่งปันพระเครื่องนะฮะอาจจะต่างกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าความรู้สึกจะเห็นเลยนะฮะถ้าขายทองง่ายเราไปร้านทองที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราขายได้เลยตามราคาของทางสมาคมใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นการแบ่งปันพระเครื่องเนี่ยต้องอยู่ที่ความชอบด้วยความสวยด้วยนะฮะรุ่นนิยมไหมบล็อกนิยมไหมบล็อกเสริมไหมใช่ไหมครับสภาพเป็นยังไงเต็มร้อยไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จมูกโด่งไหมนู่นนี่นั่นราคาก็จะลดหย่อนลงไปการรับซื้อคืนก็เหมือนกันและยิ่งสถานการณ์ ที่มี การขายการแบ่งปันมากกว่าการการเช่าหาราคาก็จะถูกลงไปเยอะใช่ไหมครับเราก็ต้องแบกรับกับค่า ตรงนี้ให้ได้นะฮะเราก็ต้องยอมใช่ไหมฮะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับในเมื่อเราเดินทางไปแล้วแล้วเรามีความจำเป็นต้องต้องแบ่งปันจริงๆเพื่อเราจะต้องนำ ขออนุญาตนำเงินกลับมาใช้จ่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยตอนนั้นมันก็มีระดับราคาใช่ไหมครับขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน บ้างอะไรบ้างแล้วก็หย่อนลงมาเหลือประมาณ สองหมื่น ต่ำกว่า สองหมื่น ใช่ไหมฮะถ้าเราทยอยเก็บในวงเงิน หนึ่งแสน สองแสน หนึ่งล้านเท่ากันใช่ไหมครับ เรายังได้เป็นทองคำแล้วเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปที่ร้านขายได้เลย ในราคาที่ณยิ่งตอนนี้ราคาสูงขึ้น เราก็คาดเดาไม่ได้นะฮะว่าจะขึ้นถึงสามหมื่นใช่ไหมฮะตอนนั้นก็สองหมื่นกว่าแล้วก็ลงมา แต่ถ้าเทียบกับ วัตถุมงคลที่ผมเคยมีโอกาสได้เช่าบางรุ่นนะฮะผมก็หายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีใช่ไหมครับบางองค์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางองค์เราอาจจะแบ่งปันได้สูงขึ้นใช่ไหมแต่เราก็ไปขาดทุนกับองค์อื่นๆหัวแล้วเราก็ไม่ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะฮะกับการแบ่งปันก็เลยเทียบแล้วถ้าสมมุติใช้วงเงินเท่ากันเนี่ยเราซื้อหาเป็นทองคำเราอาจจะช่วยเราในยุควิกฤตทางเศรษฐกิจของเราได้ง่ายกว่าแล้วก็ ช่วยเราได้มากกว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่ขายให้เซียนใช่ไหมครับ เราก็ขายให้คนรู้จักขายให้คนรู้จักเนี่ยถ้าเกิดท่านไปให้คนช่วยดูให้แล้วอ่าบอกว่าไม่แท้นู่นนี่นั่นเราก็ต้องคืนเงินเต็มจำนวนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราขายให้เซียนนี่จบเลยใช่ไหมฮะท่านก็รับผิดชอบของท่านเราก็สามารถนำเงินมาใช้ได้แต่เราก็ต้องเสียค่าประสบการณ์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องยอมกับตรงนี้เพราะว่าบางทีเหมือนกับมีคนอยากจะแบ่งปันเยอะๆแต่ว่ามีกำลังซื้อน้อยใช่ไหมครับราคาก็จะ ลดหลั่นลงมาใช่ไหมครับก็อยู่ที่ว่าเราต้องจำเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีสายป่านยาวเราก็อาจจะเก็บสะสมได้นานแต่ถ้าเรามีสายป่านสั้นเราก็มีความจำเป็นต้องแบ่งปันใช่ไหมฮะถึงตอนที่เราจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยเจอวิกฤตได้เช่นกันนะครับ